โอ้ย แดดกะฮ้อนมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็อยากจับปลา สูบน้ำแต่เมื่อวาน ปลายังบ่ทันเบิดเลยเด้อค่ะ ตัวใหญ่บ่ เอาเบิ่งแน่ ป๊าด เอาเบิ่งแน่ ไหนชูเบิ่งแน่ ชูเบิ่งแน่
ก็ยังเอื้อนมา
แม่ บักใหญ่เลย ปลาอีหยังนั่น
ปลาหลด
แม่ ใหญ่คักพี่น้อง
พ่อกระเทิน ค่ำใดนอนนั่น ถ้าว่าเมียไปนอนนั่นกลับมานอนทุ่งนา
โอ้ย ตายไปนั่นน่ะ ปลา
ตายไหนก็ปลาเป็นแล้วเนาะ
จับอีก จับอีก
จังไดเดี๋ยวนี้
แม่ยังใหญ่เลย พี่น้องเอ้ย แม่ ได้แล้วแนวกินมื้อแลง
เจ้าได้นอนนาแท้
เผาปลามื้อแลง เผาอยู่นาเลยเด้อ
ตอนแรกเจ้าได้นอนนาแท้
<laughs> นี่ล่ะหม่องนอน นี่ เอาใส่ดี
ๆ ก็ให้ดิดเอาไปใส่นี่ล่ะ
ระวังมันออกแล้วเธอจับดีๆ
เดี๋ยวเอาปลาหญ้านี่ขึ้นก่อน เดี๋ยวมันสิได้หลายกว่านี้อยู่ อันนี้พอสังเกตนะครับ คือว่าปลาบ่ค่อยหลายดอก ไอ้พอน้อยๆนี่ล่ะ พอได้กินสองสามตัว สูบไป มื้อเช้าพอได้อยู่ได้กินนี่นะ พอสองสามตัว ตัวนี้เขาก็สั่งมาได้เลย ต้องแบกไป